อีกอย่างที่ทุกคนไม่เชื่อตั้งแต่แรกตอนคบกันก็คือว่าแพรบอกว่าเขาเป็นดาวมหาลัย
เฮ้ย
ซึ่งผมไปสืบทราบมาแม่งเป็นจริงๆแต่ผมไม่เชื่อไงนึกออกปะ
คือทุกคนเข้าใจปะ
เนี่ยดาวมหาลัยนะเว้ย
ดาวมหาลัยปีห้าหกค่ะ คือตบยาวเพื่อ
ไม่จะเข้าสู่ RAKHANG Channel นะครับ
ใช่แล้ววันนี้มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้มาคนละธีมนิดนึงใครจะมาแนวแบบพี่น้องครับ
ครับผม น้ำหมูน้ำหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
นางหงานางหงา
ไม่ใช่ไม่ใช่จะให้เฉลยยัง
อย่าเพิ่งนะพี่ปูพี่ปู
ใคร ไม่ใช่ไม่ใช่
ปูยังไม่ใช่เอ๊ะเนี่ยใคร
พอพอนะแอด
อ๋ออะไร
มาเป็นแนวเพื่อชีวิตอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรดอกยังไม่สงกรานต์เลยนะ
เอาเสื้อที่เก็บไว้จะไปบริจาคเอามาใส่ยังไม่ได้ซัก
<laughs> เอาเหรอวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ครับผม เราจะมาทำ Fact about me ฮะ
เฮ้ย Fact about me คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเองก็ทำกัน น้องขอมาบอกว่าอยาก
อ๋อน้องขอมา
ห้าสิบเรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับ RAKHANG สองคนก็จะแบ่งคนละยี่สิบห้าข้อดีกว่า
เกี่ยวกับเรา คนละยี่สิบห้าข้อ
ถั่วต้วม
สลับกันคนละข้อก็คือคนละยี่สิบห้าเรื่องที่บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้แต่ที่เลือกมาแต่ละคนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่พีคๆอะที่ไม่ค่อยมีคนรู้แล้วเราก็ไม่เคยได้แบบบอกใครอะไรอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าน่าสนใจมากจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเราตั้งแต่หัวไหล่ตูด
ครับ ครับ พีคพีค ครับ ครับผม ใช่หัวจะหลดตูด
<laughs> อ่ะโอเคมาเริ่มที่แพรข้อแรก
อ่ะ
ชื่อจริง
ชื่ออะไรจ๊ะแนะนำแบบมิสแกน
ณพิษบุญเกยมิสแกรนด์นครสวรรค์
ไม่ใช่ไม่ใช่พิษบนโกยมิสแกนน้องน้ำเขียว
แล้วไปบ้านเกิดหนูนะ
อ๋อเหรอเออชื่อจริง
โอเคแพรชื่อจริงชื่อนางสาวณพิษบุญโกยค่ะ
ครับผมชื่อจริงชื่อวรกันนามสกุลศรีสาคำครับเออ
แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์
วรกันศรีสาคำมิสแกนโคกกลาง
โคกกลางเลย คนสุพรรณนะเนี่ย
บ้านผมชื่อ
ของตัวเอง
บ้านโคกกลางครับอยู่ต่างจังหวัดไงบ้านนอกไง
อืม โคกกับหนองอะไรบ้านนอกกัน
พอกันโอเคข้อต่อไปครับ
ไปที่ข้อสองมาเป็นชื่อเล่น ของแพรเป็นชื่อเล่นที่
จริงๆอะเหรอ
เออชื่อเล่นนี้
โอ้โหชื่อเล่นจริงๆเนี่ยทุกคนไม่มีใครรู้นะจริงไม่ได้ชื่อแพ้นะครับบอกไปบอกเข้าไป
เฮ้ยหัวเราะจะน้ำตาไหลเลยอ่ะอายอ่ะอย่าล้อนะจริงๆชื่อเล่นของแพรไม่ได้ชื่อแพรค่ะแต่ตั้งแต่เกิดชื่อดอกอ้อค่ะ
เร็ว ชื่ออะไรฮะ อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงชื่อดอกอ้อคือตอนนั้นเกิดมาเหมือนทางฝ่ายย่ากับยายตีกันว่าถ้ามาอยู่ฝั่งย่าจะเรียกดอกอ้ออยู่ฝั่งยายเรียกแพรค่ะเออแต่ว่าไม่ชอบชื่อดอกอ้อเพราะว่าเวลาเพื่อนเรียก
ดอกอ้อ ครับ เรียกว่าอะไร
อีดอกมันไม่เรียกอ้อไงเออถ้าเออเรียกอีอ้อเนี่ยยังยังโอเคแต่นี่เรียกอีดอกก็เลยเปลี่ยนเป็นแพรบอกมึงอย่าเรียกกูดอกอ้อนะเอาชื่อแพรดีกว่าเออต่อไปนะคะมีพี่น้องกี่คนแล้วก็เป็นคนที่เท่าไหร่แพรมีพี่น้องทั้งหมดสามคนค่ะพี่น้องที่พ่อแม่เดียวกันสองคนค่ะแล้วก็น้องมีน้องคนละพ่ออีกหนึ่งคนเป็นสามส่วนแพรเป็นคนที่สองค่ะ
อ๋อ อ่า อ๋อ ข้อต่อไป ค ผมมีพี่น้องสองคนนะครับผมเป็นพี่ชายแล้วก็มีน้องชายอีกคนหนึ่งครับ
อ่าเป็นลูกชายทั้งคู่ใช่ปะ
เป็นลูกชายทั้งคู่
บ้านแพรลูกสาวหมดเลยค่ะต่อไป
ครับข้อข้อต่อไป
แพรเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยถามว่าพี่น้องเนี่ยไม่เคยเหมือนเลยคือสีผิวไม่เหมือนใครคือจะเป็นเหมือนยีนเด่นเขาเรียกยีนเด่นปะใช่พี่น้องจะผิวดำแล้วก็ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจะเป็นเด็กที่แบบตอนแม่ท้องเนี่ยจะมีแต่คนขอไปเลี้ยงอ่ะเออมีแต่คนแบบพี่สาวคนนั้นก็จะขอน้องสาวคนนี้ก็จะขอไปเจอคือแบบว่าเอ้ยถ้าคลอดเนี่ยขอนะขอเลี้ยงขอเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเกิดมาไม่มีใครเอาเลยค่ะ
อืม ของผมใช่ไหมผมเคยบวชเรียนที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอตากฟ้าครับผมเคยบวชเรียนมาทั้งหมดหกปีครับผมอันนี้เรื่องจริงบวชเป็นเณรทั้งหมดหกปี
อือฮึ ตอนแรกแพรยังไม่เชื่อเลยอะยังไม่อยากเชื่อว่าพี่เบลบวชอะ
ครับผมข้อต่อไปเลย
ข้อที่หกแล้วนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ได้จะมาพูดเพื่อดราม่าหรือว่าอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วแล้วแพรก็โตมาแล้วนะคะก็คือพ่อแม่ของแพรเนี่ยเสียชีวิตแล้วทั้งคู่พ่อเนี่ยคือเสียตั้งแต่แพรอยู่ในท้องแม่เจ็ดเดือนก็คือเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยนะคะส่วนแม่แม่เสียตอนอายุแปดขวบงงใช่ไหมว่าแพรอยู่กับใครมาจนโตอายุขนาดนี้
อืม ครับ ครับผม
<laughs> ก็คือพี่สาวของแม่ค่ะก็คือป้านั่นเองนะคะเลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่แบบแม่เสียชีวิตเลยอะค่ะคือเลี้ยงเลี้ยงมาจนจนแบบจนเรียนจบปริญญาตรีส่งเรียนจบปริญญาตรีมาเรื่อยๆก็คือเรียกเขาว่าพ่อแม่มาตลอดเลยค่ะแล้วก็มีพ่อแม่บุญธรรมด้วยเลี้ยงแพรมาตอนโตอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะพาไปรู้จักแล้วกันเนาะ
อืม ครับถ้าเกิดพูดในแนวแบบเรื่องพ่อแม่ที่ทุกคนไม่รู้คือผมอยู่บ้านกับน้องชายแค่สองคนตอนนี้ตั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่จะจบมหาลัยอะครับเพราะว่าพ่อกับแม่ผมแยกทางกันประมาณนั้นอยู่กับน้องชายแค่สองคนแต่ท่านก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับก็คือยังอยู่ยังไปหามาสู่เจอเจออยู่เจอเจอกันอยู่ตลอดนะครับ
อือหือ อะไร อือ อือหือ อือหือ
ประมาณนี้แต่ว่าในเรื่องของแบบการดำรงชีวิตหรืออะไรเงี้ยที่ในในทำงานเองในเรื่องของทำงานหาเลี้ยงตัวเองหรืออะไรเงี้ยครับก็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 อยู่อยู่กับน้องแค่สองคนครับทุกคนจะชอบคอมเมนต์ว่าทำไมถ่ายคลิปแล้วไม่เห็นพ่อกับแม่พี่เบลอยู่ไหนอะไรประมาณนี้
ทำงานเอง พี่เบลเก่งมากทุกคน อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ใช่ก็คือนี่แหละครับที่เป็นบ้านหลังนี้กับน้องแค่สองคน
ต่อไปนะคะข้อข้อที่แปดก็คือแพรเป็นคนจริงๆแล้วเกิดที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ย้ายมาอยู่จังหวัดพิจิตรปัจจุบันอยู่นครสวรรค์
อืม ผมเองผมใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพมาตลอดเลยจนจบปหก
อือหือ
แล้วก็มาบวชเรียนที่วัดตากฟ้าที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่ความเป็นคน
Country
คนต่างจังหวัดตลอดเลย
<laughs> อ๋อ
ก็เลยไม่ได้อยู่กรุงเทพเลยทุกวันนี้ก็คืออยู่ต่างจังหวัดตลอด
ต่อไปนะคะเป็นเรื่องเรียนดีกว่าเรื่องเรียนของแพรจบประถมที่โรงเรียนบ้านหนองน้ำเขียวค่ะจังหวัดพิจิตร
เฮ้ยอยากรู้ทำไมเนี่ย
บ้านหนองน้ำเขียวจังหวัดพิจิตรค่ะเป็นเด็กบ้านนอกค่ะเด็กบ้านนอกเลยค่ะคือเรียนโรงเรียนวัดด้วยตอนนั้นนะคะโรงเรียนอยู่ในวัดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสรุปเป็นโรงเรียนหรือเป็นวัดเพราะว่าวันพระก็เดินไปทำบุญอะไรเงี้ยไม่มีข้าวกินก็เดินไปขอพระค่ะ
เหรออย่างนั้นเลยเหรอจริงเหรอ
อืมจริงแต่ครูไม่รู้เพราะว่าหนีไปเพราะว่าอะไรรู้ปะก็เข้าใจปะพระไปบิณฑบาตอ่ะพระจะมีกับข้าวหลายอย่างมีขนมขนมเยอะไปขอพระกินค่ะคือพาเพื่อนกันไปแต่ครูไม่รู้นะ
ก็คล้ายๆกันแหละ บทบาทคล้ายๆกันแหละครับเพียงแต่ว่าผมเป็นเป็นเณรเหมือนเป็นพระอะครับ
อ๋อแพ้ไปขอข้าวที่พี่เบลแหละเอ้ยจะบ้าเหรออยู่คนละที่
<laughs> ไปขอข้าวพี่เบลกิน <laughs>
จบมัธยมที่โรงเรียนสระหลวงพิทยาคมจังหวัดพิจิตรของแพรเนี่ยเรื่องเรียนจะจะหลายเพราะว่าของพี่เบลเขาบวชเรียนจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเป็นมหาลัยเอกชนค่ะจบสาขาวิชาการการจัดการค่ะ
เฮ้ย ครับผม เรื่องที่สำคัญนี้ผมขอพูดเลยที่ทุกคนไม่รู้แพรเป็นเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับผม
รัวๆกันเข้ามาค่ะรัวๆกัน
สอง อีกอย่างที่สองที่ทุกคนจะไม่เชื่อตั้งแต่แรกตอนคบกันก็คือว่าแพรบอกว่าเขาเป็นดาวมหาลัย
เฮ้ย
ซึ่งผมไปสืบทราบมาแม่งเป็นจริงๆแต่ผมไม่เชื่อไงนึกออกปะ
คือทุกคนเข้าใจปะ
เนี่ยดาวมหาลัยนะเว้ย
ดาวมหาลัยปีห้าหกค่ะ
คิดดูดิดาวมหาลัยอ่ะโอ้บ้าจัดเลย
ทำไมอ่ะคือแพรไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เบลไม่เชื่อแต่จริงๆตอนนั้นอ่ะ
คือถ้าอย่างเงี้ยเชื่อตอนเนี้ยเชื่อมันก็ยังดงอ่ะทุกคนยังดงอ่ะแต่ไปดูคลิปไปดูคลิปคลิปก่อนหน้าที่เพิ่งลงไปดิคลิปที่เปิดรูปวันแรกที่คบกันยังดงอ่ะ
เมื่อก่อนฟันเนี้ย เมื่อก่อนฟันเนี้ย แต่ว่าเป็นดาวมหาลัยเพราะความสามารถไม่ใช่ความสวยโถยาสิจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
<laughs> อ๋อ อ๋อ โอเค ครับผม
ไม่รู้จบมาได้ยังไงเหมือนกันนะคะจริงๆแพรเป็นเด็กกิจกรรม เป็นเด็กที่ทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมของโรงเรียนมากๆไม่ว่าจะมีงานอะไรจะเป็นคนที่ทำตลอดทำจนเรียนจบปริญญาตรีเลยนะคะแล้วก็แพรเชื่ออย่างหนึ่งว่าที่ได้เกรดเนี่ยพอ
อ๋อไม่ห้ามพี่
ที่ได้เกียรตินิยมมาเนี่ย
ครับผม
เอาจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มาจากเรื่องเรียนเรื่องเดียวนะไม่ใช่สอบเรื่องเดียวแต่นั่นหมายถึงเราทำกิจกรรมมหาลัยเราช่วยเหลือมหาลัยอะไรบ้างเขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่างมารวมกันอะมันก็เลยทำให้เราแบบเรื่องเกรดอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันช่วยส่งเสริมเราแล้วเราก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรางวัลที่เคยได้รับรางวัลนี้คือภูมิใจมากตอนเรียนปริญญาตรีแบบ
มาจาก ครับ คือ
รางวัลนักศึกษาดีเด่นประเภทศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นจากพระเทพค่ะ
เฮ้ยคืออะไร
รางวัลระดับประเทศใช่แล้ว
ยังคุยอ่ะ
เอ้ยไม่ได้คุยอันนี้คือแบบว่ามันมามันใช่ที่ทุกคนยังไม่รู้เพราะว่าแพรเป็นเด็กกิจกรรมค่ะจะเต้นจะรำทำกิจกรรมของมหาลัยจนแบบตั้งแต่ปีหนึ่งทำบางครั้งทำจนแบบไม่มีเวลาเรียนเลยนะแต่กิจกรรมไม่ได้ทำร้ายเรานะคะถ้าเราแบ่งเวลาถูกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ประสบการณ์ได้ทำอะไรที่มันแบบเฮ้ยเรียนอย่างเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำงานดีๆได้นะกิจกรรมช่วยทำให้เราได้รู้จักสังคมเนี่ยคือข้อดีจริงๆสำหรับเด็กกิจกรรมนี่เลยกิจกรรมตัวยงเลยค่ะ
ไอ้เรื่องจริงไงที่ทุกคนยังไม่รู้ไง ใช่ ครับ ครับ ครับผม ข้อต่อไปครับ
อ่าเรื่องเรียนพี่เบลบ้าง
บทเรียนก็คือเคยจบไปเรียนธรรมอะครับประโยคห้าอะครับไม่รู้คนจะรู้รู้จักก็คือมีโอกาสได้ไปเรียนบาลีอะครับก็
บทอ่า ตอนเรียนพุทธศาสนา
ใช่ครับเนี่ยครับก็เคยบวชเรียนแล้วก็สอบได้ไปเรียนธรรมห้าประโยคครับผม
ข้อต่อไปความฝันที่อยากเป็นดีกว่าคนเรามักจะมีความฝันทุกช่วงชีวิตตอนเด็กน้อยๆก็ฝันอีกอย่างนึงพอโตมาหน่อยก็ฝันอีกอย่างนึงอันนี้เป็นความฝันที่เราคิดว่าเราเราจะได้ทำของแพรเนี่ยมันเป็นความฝันที่คงไม่ได้เป็นแล้วคือแพรจะบอกว่าแพรเป็นคนที่ชอบเต้นชอบรำชอบการแสดงชอบอะไรที่มันแบบสวยงามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทีนี้ความฝันตอนแรกที่อยากเป็นคืออยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์หรือเรียนจบแบบสาขานาฏศิลป์เพื่อที่จะไปเปิดโรงเรียนเอกชนก็ได้แบบว่าเพื่อสอนเต้นสอนรำสอนเป็นคอร์สคอร์สอะไรอย่างนี้เออนี่คือแบบความฝันจริงๆนะแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วเพราะว่าตอนที่เรียนตอนเรียนปริญญาตรีไม่ได้เรียนนาฏศิลป์ค่ะเรียนเป็นสาขาบริหารแทนไม่ได้ชอบนะแต่เรียนจบมาแล้วก็เลยเป็นความฝันที่ไปไม่ถึงแล้ว
อ่า อืม ความฝันผมอยากเป็นนายกครับ
อะไรเนี่ยพี่เบล
เล่นล้อเล่น
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ความฝันผมจริงๆก็เอาจริงๆนะตั้งแต่เด็กก็ไม่ไม่เหมือนไม่มีความฝันเหมือนกันนะ
อ้าวไม่เคยหลับเลยเหรอ
หลับแต่ไม่ค่อยฝันบ้าจัดคือจริงๆเหมือนเป็นคนไม่มีความฝันเหมือนกันนะมันเป็นเหมือนสายสายเลือดอย่างอาชีพที่ทำก็คือดนตรีพอมาคิดเอาตอนโตอ่ะมันก็เหมือนแบบเออมันเดินเดินตามสิ่งที่คนในครอบครัวเป็น
อืมอืมอืม อ๋อ
อ่าอ่าเพราะว่าพ่อเป็นนักดนตรีครับผมก็เลยได้เดินตามถามว่าใจรักไหมรักครับผมก็คือเหมือนเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นคนที่ทำเต็มที่แล้วพอมีโอกาสได้มาทำงานดนตรีอะไรเงี้ยก็ทำมันเต็มที่แต่ถามว่าความฝันตั้งแต่แรกเลยอ่ะไม่ได้คิดไว้ว่าจะเป็นนักดนตรีหรอกครับแล้วก็ไม่ได้คิดไว้ด้วยว่าจะจะอยากเป็นอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่อยากเป็นคือก็เหมือนคงเหมือนทุกคนแหละครับอยากมีมาตรฐานชีวิตที่ดีอยากทำงานหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่สามารถทำได้ที่บ้านสามารถแบบอยู่เฉยๆก็เงินก็มีอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเนี่ยมันเป็นความฝันผมซึ่งก็ต้องหาวิธีทำทำมันอะไรเงี้ยจนจนทุกวันนี้ก็ก็ได้มาทำแบบ
อ่าอ่า อืม อืม อืม
YouTube แบบนี้จะเรียกว่าความฝันไหมผมก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันไม่ใช่ความฝันตั้งแต่แรกสิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้จากการมีชีวิตนะก็คือผมรู้สึกว่าชีวิตแม่งเปลี่ยนไปตลอดเวลาเว้ยความคิดมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา
อืม
ยุคสังคมเปลี่ยนไปตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะคิดแบบเดิมในสถานที่เดิมๆได้บางครั้งเราก็ต้องยอมเปลี่ยนตัวเองยอมคิดอะไรใหม่ๆยอมคิดที่จะอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆงานใหม่ๆที่มันจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะต้องยอมรับที่จะเปลี่ยนมันไม่ใช่อยู่กับมันที่เดิมเว้ยเพราะฉะนั้นในยุคนี้นะผมไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในยุคนี้อ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆวนมาเรื่องความฝันถ้าเกิดถามว่าความฝันมันคงมันยังไม่ได้ชัดเจนอ่ะถ้าถามว่าต่อจากนี้อะไรคือความฝันการมียอด
อืม
subscribe หนึ่งล้าน subscribe เนี่ยคือความฝันของผมแต่ถามว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยฝันอะไรว่าอยากเป็นอะไรเลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเลือกเองอ่ะแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเลือกเองความฝันของผมก็คือทุกคนดูคลิปผมตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายคนติดตามผมตั้งแต่
อืม
subscribe แรกจนไปถึงหนึ่งล้าน subscribe นี่คือความฝันของผม
<chuckles>
นี่จริงๆนะแล้วแล้วตอนนี้มันใกล้จะแสน sub แล้วอะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุดอันนี้จะพูดยาวนิดหนึ่งนะผมอยากจะผลิตคอนเทนต์ที่แม่งดีๆหรือว่าสอดแทรกสาระบ้างนิดหน่อยอาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่าผมก็พยายามจะมาแบ่งปันในสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากที่ผมได้ทำ YouTube หรือไม่ก็
เรียกว่า
อะไรอะไรก็ตามหลายๆอย่างมาให้ทุกคนอะไรเงี้ย
อ่า เหมือนเรียกว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราทำแล้วมันดีดีกว่า
อืมอืมอืม
ก็จะมาแบ่งปันอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ต่อไปครับผม
สิบสามชอบกินอะไรแล้วก็ไม่ชอบกินอะไรของแพรนะคะแพรชอบอาหารประเภทแบบยำส้มตำก๋วยเตี๋ยวจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินข้าวเท่าไหร่ค่ะจะกินข้าวน้อย
ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไร
ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบเลยอะนะไม่ชอบกินเนื้อค่ะไม่ชอบกินเนื้อผลไม้ไม่ชอบกินทุเรียนไม่ชอบกินละมุด
ต่างกันจากผมแพรไม่ชอบผมชอบกินหมดเลยทุเรียนเนื้อนี่ชอบมากจริงๆนะยกเว้นพวกตะขาบแมงสาบแมงป่องอะไรไม่กินแน่นอน
โดนต่อยแล้วบวมตลอดเลยนะแพร
<laughs> นั่นแหละครับข้อต่อไป
ข้อต่อไปนะคะทำศัลยกรรม
ศัลยกรรมทุกคนน่าจะรู้มั้ง
ทำศัลยกรรมครั้งแรกคืออะไรของแพรนะคะศัลยกรรมอันแรกจัดฟันนี่เรียกเป็นศัลยกรรมปะ
ก็เรียก
ก็เรียกเนาะก็คือศัลยกรรมคือจัดฟันพี่เบลล่ะ
ทำจมูกครับครั้งแรกใช่ซึ่งมันเบี้ยวถ้าเกิดมีคลินิกไหนอยากสนใจเป็นสปอนเซอร์ให้ผมยินดีนะครับจะพูด
อือฮึแล้วก็ แก้จมูกใช่ปะ
ใช่แก้จมูกผมจะโปรโมทให้หรูหราเลย
<chuckles> อ่าแล้วก็ทำศัลยกรรมอะไรบ้างแพร มีจัดฟันนะคะทำจมูกค่ะแล้วก็ทำหน้าอก
ทำจมูกดัดจริตเราเล่นปลูกผมครับผมก็ประมาณสองอย่างข้อต่อไป
อ่าฮะ สองอย่างเนาะ สัดส่วนน้ำหนักส่วนสูงเบอร์รองเท้าเอาสัดส่วนเอาของแพรก่อนสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาน้ำหนักสี่สิบแปดค่ะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่ะเบอร์รองเท้าสามสิบแปด
ผมน้ำหนักเจ็ดสิบสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมรายละเอียด
เบอร์รองเท้าใส่เบอร์อะไร
ประมาณสี่สิบห้าครับเท้าใหญ่เป็นคนเท้าใหญ่มาก
ข้อต่อไปฟังเพลงแพรถ้าถามแพรนะแพรชอบฟังเพลงแนวลูกทุ่งค่ะลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งไทยได้หมดชอบมาก
ผมชอบอินดี้อะครับสตริงอะไรเงี้ยไม่รู้เพราะอะไร
แต่ถามว่าเล่นดนตรีก็เล่นทุกแนว
แต่เล่นเล่นดนตรีเล่นทุกแนวส่วนใหญ่จะเล่นลูกทุ่งด้วยเพราะว่ามันเป็นวงงานนอกที่ผมทำงานนะก็ค่อนข้างปรับปรับตัวอยู่เจอเพลงอีสานที่แบบเล่นทางพิณเยอะๆนะโอ้โห
อ่าฮะ อือฮึ <chuckles> แพรโคตรชอบเลยอะ
ทำไมผมไม่ทำไมผมจริงๆนะผมก็เป็นคนที่ชอบนะแต่แบบมันเล่นเล่นให้เหมือนสำเนียงอะเป๊ะๆอะเล่นเล่นไม่ได้เล่นยาก
อืม ดูหนังแพรจะชอบหนังแนวแอคชั่นค่ะไม่ชอบหนังไทยไม่ค่อยชอบเขาเรียกไม่ติดซีรีส์ไม่ได้เป็นติ่งอะไรเลยอะไม่ได้เป็นติ่งเกาหลีหรือว่าติ่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูได้แต่ถ้าถามว่าชอบก็คือชอบแนวหนังแนวแอคชั่นบูบูอะไรอย่างงี้
ข้อนี้น่าจะเหมือนกันชอบแอคชั่น
ชอบแอคชั่น
หนังโป๊ไม่ดูเลยนี่ไม่ดูเลยครับไม่ดูเลยเพราะว่า <laughs> ข้อต่อไปครับผม
เที่ยวชอบเที่ยวแบบทะเลหรือภูเขาหรือแนวไหนอะไรอย่างงี้แต่ถ้าถามสองคนเราเหมือนกันไม่ชอบแนวผับค่ะแต่ทำงานทำงานบันเทิงก็จริงนะแต่ไม่ชอบค่ะอ่า
แนวผับอะไรใช่ไหม ไม่ชอบครับ ครับ ชอบเที่ยวแนวไหนใช่ไหมครับเที่ยวแนวไหนก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเลได้หมดเลยยกเว้นเที่ยวกลางคืนอะ <laughs> พูดตรงๆเที่ยวใช่
เออเออน่าจะเหมือนกันไปก็ชอบค่ะชอบเขาภูเขาก็ได้เหมือนเหมือนเป็นช่วงฤดูมากกว่าปะถ้าหน้าหนาวก็ต้องไปเที่ยวภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าหน้าร้อนก็ต้องไปทะเล
เออ ใช่ๆ เออ ใช่
ขับรถเป็นตอนอายุเท่าไหร่
น่าจะประมาณช่วงอายุสิบประมาณสิบเจ็ดสิบแปดประมาณเนี้ยครับใช่ๆ
แพรก็ขับรถเป็นตอนอายุสิบเจ็ดค่ะ
อืม
ประมาณขับเป็นตอนยังทำใบขับขี่ไม่ได้แต่ตอนนั้นเหมือนแบบพ่อมีรถไง
ครับ
แล้วเราสองคนมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคืออะไรรู้ปะชอบโดนยึดใบขับขี่ค่ะ <laughs> คือแบบจะบอกว่ามันมันอันตรายนะโอเคอะไรอย่างงี้แต่แบบว่า
นะ เพราะเป็นคนขับรถเร็วจริงๆอันตรายอย่านั้นเลยเพราะว่าแต่ว่ามันเหมือนแบบบางครั้งมันมันมันเผลออะ
อืมมันเผลอเลยโดนบ่อยมากค่ะโดนทั้งคู่เลยคือไปเอาพร้อมกันอะโดนที่เดียวกันโดนด่านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอือฮึแล้วก็รถคันแรกของเราอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ ครับผมเออ
ของแพรจะเป็นรถ Mazda ค่ะเพิ่งออกมายังไม่ถึงสองปีเลยปีปีกว่า
ของผมเป็น Soluna Vios ปี สองพันสาม ครับผมคันแรกเป็นรถมือสองด้วยติดแก๊สด้วยแต่ขายไปแล้วก็เอามาออกคันใหม่เป็น Ciaz ครับผมป้ายแดง
อือฮึ มาออกคันใหม่ แนวการแต่งตัวชอบแนวแบบชิลๆสบายๆคือไม่ค่อยแบบไม่ค่อยฟุ้งฟิ้งไม่ค่อยแบบว่าฟูฟ่องอะนึกนึกออกปะคำว่าฟูฟ่องอะไรเออนั่นแหละลอง
ลองฟิล
feel จะชอบแนวสบายๆแล้วก็ติดรองเท้าผ้าใบมากค่ะเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบใส่รองเท้าแตะแบบหูคีบที่เปิดหน้าเท้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบค่ะ
อ๋อ
อ่า
ผมก็เป็นผู้ชายที่ชอบชอบกางเกงยีนนะครับขอให้มีกางเกงยีนเกงยีนรองเท้าผ้าใบที่แบบแล้วก็เสื้อยืดสีดำอะไรประมาณเนี้ย
อืม แพรก็ อือฮะ คุมโทนแนวเขาเรียกคุมโทนอ่าคุมโทนอะไรอย่างงี้แพรก็ชอบยีนค่ะกางเกงกระโปรงยีนอะไรที่เป็นแบบยีนเยอะมากเป็นคนที่ชอบใส่ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงแพรชอบใส่คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์แบบมินิค่ะไม่ใช่แบบ
คุมคุมโทนคุมโทนใช่ ครับผม
big eye เป็นแบบมินิคือเท่าเท่าตาตอนนี้ก็คือใส่อยู่จะชอบใส่สี soft grey ค่ะเป็นสีที่ชอบใส่มากๆพี่เบลใส่ไหม
ไม่ใส่ครับผมไม่ค่อยใส่กางเกงในผมไม่ใส่ทุกวันเนี้ย
<chuckles> ต่อไปแพรจะบอกว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ทุกคนก็คงรู้อยู่บ้างแหละแล้วพี่เบลก็ชอบบ่นชอบว่าแพรมากเลยเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบสระผมมากๆกอไก่
อืม หัวเหม็นโคตร
กอไก่ล้านตัวเลยค่ะให้เลยจริงๆ
เขาขายทั้งตัวคืออะไร
หัวเหม็นมา
อ๋อ
อย่างเงี้ยยาวๆก็มันก็มีเหตุผลอยู่ที่ทำไมถึงไม่สระก็ดูดีผมหนามากแล้วผมยาวมากเอาจริงๆอะก็คือเป็นคนที่ผู้หญิงผมยาวมาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆอะจนถึงตอนนี้อายุเท่านี้ยังไม่เคยตัดสั้นแล้วก็ยังไม่เคยทำสีเลยก็สัญญาไว้แล้วว่าถ้าแสนนึงจะตัดผมสั้นแล้วก็ทำสีด้วยจะลองเปลี่ยนลุคดูว่าจะเป็นยังไงรอดูนะคะตอนแสน
ครับ อืม
sub ตอนนี้ก็ใกล้แล้วแหละสิ่งที่กลัวมากที่สุดกลัวจิ้งจก
ผมจะเอาจิ้งจกมาหลอกแพ
ว่าจะเอาจิ้งจกมาหลอกไม่ต้องเลยเกลียดจิ้งจกมากทุกคนแพรเกลียดจิ้งจกจริงๆเกลียดแบบเกลียดเลยอะคือแบบแค่เห็นก็ขนหัวลุกเฮ้ยอะไร
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จิ้งจก <laughs> ตัวจริงจ้ะ
จะเล่าให้ฟังกำลังจะไปขัดถังอาบน้ำในห้องน้ำเออก็เลยแบบว่าเหมือนจะคว่ำถังน้ำออกใช่ปะจิ้งจกแม่งเสือกกระโดดมาเกาะขาทุกคนคือแบบแล้วตัวดำปีเลยคือสลัดออกเลยแล้วผ้าเช็ดตัวหลุดหมดเลยแต่อยู่ในห้องน้ำไงถ้าอยู่ข้างนอกนี่ก็คงแบบอืมหมดกันอะพูดเรื่องขนลุก
ครับ ผมกลัวตุ๊กแกครับผม ตุ๊กแกกลัวมาก ใครก็น่าจะแบบเป็นเหมือนกันอะ
เฮ้ยอะไรอะทำไมไม่กลัวเลยล่ะ
เฮ้ย กลัวแล้ว
ดีเลยมากดีเลยสุดๆข้อสุดท้ายแล้วอะ
ต่อไปข้อ ข้อสุดท้ายผมขอเป็น ผมอยากพูดอะไรอาจจะยาวนิดนึง
อืม
ผมทำ YouTube มาระยะเวลาประมาณจะปีนึงแล้วเนาะผมทำมาตั้งแต่เดือนตุลา
แล้ว
อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยครับ ทำแล้วมันคงมีมีรายได้อยากได้เงิน พูดตรงๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้วิธีว่าจะต้องทำยังไงถึงจะต้องมีคนติดตามถึงจะมีคนดู ก็เริ่มจากการทำคลิปรีวิวอาหาร คลิปทำอาหารบ้าง ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของการฝึกตัดต่อ ลองผิดลองถูก ลองฝึกตัดต่อ ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรแม้กระทั่งในเรื่องการตัดต่อเลย มีคอมพิวเตอร์เก่าๆตัวเดียว สิ่งที่ทุกคนไม่รู้ก็คือมันมีความพยายามในการที่ทำแล้วก็
เหมือนมีอุปสรรคบ้างเพราะว่ามันมันดับบ้างค้างบ้างงี้
สิ่ง มีอุปสรรค ใช่ๆทุกสิ่งทุกอย่าง ผมอยากที่จะพูดถึงความที่กว่ามันจะเดินทางมาถึงในตอนนี้ มันมีเรื่องราว ส่วนสำคัญที่สุดก็คือต้องขอบคุณทุกคนที่มากดติดตาม มาคอยดู มาคอยให้กำลังใจกัน คอมเมนต์ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยากขอบคุณมากๆ
อืม
เพราะว่ามันมีพลัง เจอมาหมดไอ้ที่แบบคอมเมนต์ไม่ดีด่าๆ หรืออะไรเงี้ย เจอมาหมดแล้ว ใช่ ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรอะไรยังไง จะทำให้ถูกใจคนทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็ได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็สิ่งที่พูดมาข้อสุดท้ายทั้งหมดก็คืออยากจะบอกว่าใครที่อยากจะทำ YouTube อะทำเลยครับ ขอให้เริ่มต้นทำเลยคลิปอะไรก็ได้
เริ่มต้นคือพี่เบลทั้งหมดค่ะ
อืม
พี่เบลเป็นคนที่มาบอกแพรว่าเราทำไหมเราลองอธิบายว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงทำแบบไหนแบบไหนอะไรยังไงคือแพรก็คือมีหน้าที่แค่ถ่ายช่วยกันคิดคอนเทนต์
ใช่ ช่วยกันคิดคอนเทนต์
แล้วก็ถ่ายอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเรื่องตัดต่อเรื่องเรื่องคอมพิวเตอร์พี่เบลเป็นคนทำหมดเลยค่ะแพรทำไม่เป็นค่ะ
คือมันอยู่ที่ตัวเราเองอะ ถ้าเกิดเราทำมากๆ เราทำบ่อยๆ มีคนดูมีคนใช่
ความสม่ำเสมอ
มีความสม่ำเสมอ อันนี้ผมพูดแทนในฐานะที่ก็มีคนติดตามแค่นิดเดียวเองนะ แค่ เก้าหมื่น แต่ผมก็แค่อยากจะมาบอก
อืม
ผมไม่ได้พูดให้ทุกคนท้อนะ ขอให้เริ่มต้นแล้วทำอย่างเดียว ไม่มีอะไรเกินความสามารถคนเราทำไม่ได้ พูดตรงๆ
ใช่
จริงป่ะ ไม่มีอะไรที่คนเราทำไม่ได้
อ่าฮะ การที่มีความรู้มากๆไม่สู้การที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
เออ
คำคมวันนี้เฉียบไหม
ครับผมแต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกแหละ ทุกคนด้วยนั่นแหละครับ ที่มากดติดตามช่อง RAKHANG ให้อะไรเงี้ย ขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนเลย
นี่ก็เป็น Fact About Me
หวังว่าน่าจะรู้จักเราเพิ่มขึ้นแล้วแหละ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
ใช่แล้ว
กด subscribe ให้ช่อง RAKHANG ด้วยนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ใช่ สวัสดีค่ะบ๊ายับาย
บ